สวีรัตสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับนี่ สดๆครับนี่อยู่บ้านป่าอำนาจพอดีมากินข้าวกินตำซั่ว นะครับเลยมาพ่อแท้ๆของน้องเชอรี่ครับ เพิ่นมาหา แม่สุภาพเพิ่นมากินตำฮุงน้ำแม่สุภาพพอเชอรี่แท้ๆสิเป็นไผครับหลายคนยังบ่ฮู้แล้วก็ยังเห็นหลายคอมเมนต์อยู่ครับถามหาครับเดี๋ยวตามมาเมืองครับพ่อแท้ๆของน้องเชอรี่ครับ สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
นุ่มเย็นเป็นแพงครับ มากินตำหุ่งกับแม่สุภาพพอดี มาพอน้องไส้นุ่มโจก็เลยว่า พอเชื่อหลีเป็นผู้ใดวะที
แฟนครับถามมาหลาย นี่แหละครับพ่อแท้ๆของเชอรี่
ถามว่า
ซึ่ง
พอน้องเชอรี่เป็นผู้ใด
ครับ
ที่แท้ก็เป็นผู้นี้แหละครับ ที่แท้เป็นผู้ใด
<laughs> นี่แหละครับผู้นี้แหละครับนี่พอแท้ๆของเชอรี่ครับนี่หนุ่มเอสเพชรบ้านแพงซึ่งเป็นพี่ชายของหนุ่มโจครับผู้ต่อจากหนุ่มโจ เนาะเป็นลูกคนที่สามของแม่สุภาพบ่
แม่นค่ะ
นี่หนุ่มโจเป็นลูกคนที่สี่ครับแล้วก็คนแรกครับนี่ผู้เนี่ย ปาอำนาจครับผู้กินสร้อยจุหมู่ว่านนี่ละจุตับกับวิลลี่ว่านี่ละนางเมืองวิลลี่กินจุตับครับ
เอาขึ้นมาเจ้ากินแล้ว
วิลลี่ตัวนางเมืองวิลลี่กิน วันนี้ก็ถามมาหลายนี่แหละครับนี่หน้าตาแท้ๆนะครับว่าอยากเห็นพอนุ่มเอ็ดพอนุ่มเอ็ดเป็นนาจังไดเป็นผู้จังได
มันเป็นประเด็นเดียวกันกับน้องรถเมล์น้องเมย์ลูกผู้ใดบางสิติประเด็นเดียวกัน
นี่แหละครับ แมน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 เอานุ่มเอ็ดอธิบายฟังเนี่ยน้องเชอรี่นี่แบบใดจังไดความไปความมาประวัติ
กะสิเลยมา ประวัติสมัยตะกี้น้องเชอรี่แม่น้องเชอรี่ก็เป็นมาเป็นหมอลำอยู่นี่แหละครับเคยมาเป็นหมอลำแต่ว่าก็ลำไหลอีเลืองอีเลืองอยู่นี่ละ
โอ
ก็เลยมีความมักความแพงกับนุ่มเอ็ดก็เลยได้เสียกัน
้
แม่สุภาพก็เลยไปแต่งให้
โอ้บอกตรงๆคือเมียเก่าของนุ่มเอ็ด
เมียเก่า
เอาแฟนเก่า
แฟนเก่าคนที่สอง
ที่เป็นแม่ของน้องเชอรี่ตอนนี้
แม่น
ที่นุ่มโจหลายๆคนเห็นนะครับที่นุ่มโจบุกบ้านเชอรี่ไปรับน้องเชอรี่แล้วก็สิพ่อแม่น้องเชอรี่เนาะ
ครับ
ครับ คุณแอมเนาะคุณแอม
ชื่อว่าคุณแอมบี้
คุณแอมบี้ซึ่งเป็นแฟนของนุ่มเอ็ดเนาะ
แม่นครับแฟนเก่าแต่ว่า
โอ้แฟนเก่าของนุ่มเอ็ด
ก็เลยได้ลูกมาผู้หนึ่งชื่อน้องเชอรี่ที่แรกก็เลยพ่อนี่ก็เลยตั้งชื่อให้เด้
ครับ
อาลิสานาวงศา
โอ้น้องเชอรี่นี่ใช่ไหม
แม่นน้องเชอรี่ได้ประมาณ3 ขวบหนุ่มเอ็ดก็เลย แยกทางกันพี่น้อง แยกทางกันประมาณน้องเชอรี่ประมาณ3 ขวบ4 ขวบนี่ล่ะกำลังหันยางหาแลนพ่อคงจักควมเอิ้นพ่อเอิ้นนี่ได้แล้ว หนุ่มเอ็ดก็เลยแยกทางกันกับเพิ่น ได้ประมาณ10 กว่าปี เดี๋ยวนี้อายุน้องเชอรี่ประมาณ14 ปี
14 ปี14 ปี
โอ้ครับ
นี่แหละครับน้องเชอรี่ครับนี่เจ้าของบทเพลงอีหลามักมวนครับอีหลามักมวน ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกนะครับของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี่แหละครับ
แต่ว่าให้ลูกมานี่เสียงดีเด้พี่น้อง
เออปีนี้รู้สึกว่าเป็นสาวขึ้น
เป็นสาวคนแต่ว่า ลุงเอ็ดรับประกันเลยครับพี่น้องก็เห็นมั่ววะ
ง่วยัง
ไหวบ่นตะกี้ให้ว่าให้ลูกน้ำเสีย <laughs> ว่าเสียแพ้น้ำ เด่นลูกดีๆนี่
โอ
เปรี้ยบใส่มั่วเนาะกับแม่นไหวอุบลเนาะ
โอ
แต่ว่าลุงเอ็ดให้ลูกมาเสียงดีอยู่ดิ
้ โอ้
บ่เรียงเสียงบ่ธรรมดา
โอ้แต่ว่าพ่อนี่
เพราะว่าไทยขี่แกง
โอ
<laughs> หูสั่นไว้หูยาวคือไหวบ่น
้ พ่อนี่นะครับเป็นถนัดทางเล่นตลก
ครับ แม่นครับตะกี้ก็เรียนตลก
นะครับก็ด้วยหน้าที่หลายอย่างด้วยหลายอย่างปีหน้าก็จังว่ากันเนาะ
แม่นครับ
บนเวทีสลับบทบาท
บทบาท
บนเล่นตลกบนเวที
สิเป็นเล่นตลกสิเล่นเอียงเนี่ยก็ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
นะครับ พี่น้องจังโปรดติดตามหรือบ่เนี่ยเร็วๆนี้พี่น้องอาจสิเห็นใน YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงนะครับ อาจจะว่าเป็นตัวแสดงหลักมาพ่อปะทะกันเขาเยอะเบอร์นี่ครับ ใหญ่เป็นยันครับใหญ่แหลมก็บอกว่าถือกัน
โอ้ ขอสมัครเป็นแก๊งแมวล่าแมวล่าน้ำไรบ่
เนี่ย
เนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
นี่ถือโอกาสมานี่เปิดตัวเป็นสมาชิกแก๊งแมวลาโดติ
อยากอยู่แก๊งแมวล่าเหรอครับ
เนี่ย
สีบางไหนหน่อย
โอ้ เดี๋ยวต้องรอบางผลงานนี่
ว่าได้หาได้เว้านัวหัวมวนกับพี่กับน้องให้พี่น้องเบิ่งการเล่นตลกเลิกการเฮ็ดให้พี่น้องได้เว้านัวหัวมวนกันให้พี่น้องได้ยิ้มได้ฮ่าในช่อง YouTube ช่องใหญ่เนาะบ่
ช่องรักช่องรัก
ช่องสาวน้อยแพงช่องรัก
ครับซึ่งหนุ่มเอ็ดก็มี YouTube ช่องของเจ้าของ
ครับหนุ่มเอ็ดแพงครับ
หนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงแต่ว่าเป็นวิถีทำมาหากินเนาะ
แม่น หากินเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอีแก้วเป็นผู้เฒ่าห้างเทียบ บางสิ่งบางเรื่องก็ไปหาอยู่หากินตามภาษาของพิธีพื้นบ้านครับ
ครับ
แต่เขียนหน้าเพื่อนได้ไป
เขียดหน้าสิมกเขียดหน้า
ไอ้เจ้านี่เพิ่นมักทั้งอีสานตัวหาอยู่หากินตัววิถีอีสานตัวพี่น้องครับ มื้อนี้น้องเชอรี่ก็อยู่บ้านกับแม่เนาะ
แม่น้องเชอรี่อยู่บ้านกับแม่
นะครับเนี่ย ให้เพื่อนเฮ็ดการบ้านนะครับร้องเพลงท่องเพลงไป
คือน้องเชอรี่เดี๋ยวนี้อยู่ในสายประกวดพี่น้อง
นี่แหละครับน้องเชอรี่
อายุ น้องเชอรี่อยากให้ ไปอยู่ในสายประกวด
เจ้าของเพลงอีหลามักมวนแล้วก็บ่ได้อาจสิมีซิงเกิลเป็นของเจ้าของ
หาร้องเพลง
เร็วๆนี้ครับนี่
ว่าผู้ปั้นผู้หยังน้องเชอรี่ก็สิแม่นเอา
ครับ
สิแม่นนุ่มโจผู้มีทุนมีฮ้อนหรือช่องใหญ่มีไอเดีย
ดูแลน้องดูแลลูกหลาน
ดูแลหลาน แม่น
หลังเพิ่นมาเพิ่นไปหับมาเพิ่นก็มานอนน้ำยาเนี่ยสลับกันนอนน้ำพอเนี่ย คิดพ่อถ้าเพิ่นไปประกวดรายการไม่ต้องคำเนาะเพิ่นมาเนี่ยก็เพิ่นมา
ทำหาแต่พอ หามาพอกันยา
ร้องเพลงนี้ให้ย่าที่เพิ่นว่า
อืม มอบให้ ยากับฟังแล้วก็น้ำตาสิออกเลยต้นชาติ
แต่เพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่ไป
เพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะเออ
รายการไม่ต้องคำเด็ก
เพิ่นมอบให้ย่ากับมอบให้พ่อพะนะว่า
อืม
เพลงเพิ่นร้อง
อาจจะไปร้องเพลงรายการนั้นรายการนี้โทรมาหาพ่อมาขอเงิน
อืม
อืม
พอกับห้างเดียวพอกับมีแหน่บ่มีแหน่ก็ขอน้ำยาโอนไปให้
อืม
อ่า
บัดนี้ก็เลยวางสิ
อืม
หนูบ่ทันได้มีประสบการณ์ปานใด คือการในการประกวดร้องเพลงเว้าแก้วเสียงแววเสียงของเขานี่ถือว่าเยี่ยมนี่
อืม
ถือว่าสุดยอดนี่ของน้องเชอรี่แต่ว่าหนึ่ง การ entertain นี่ บ่ทันมี
อืม
อาจสิปล่อยไปอยู่กับแม่ นี่แนว train ประสบการณ์เขาเจ้า
ประสบการณ์
train กันแบบว่าสอนให้กันบ่มีแนวทางนี้ปานใด
เพราะว่าทางพื้นฐานทางครอบครัวทางสาวน้อยเพชรแพงนี่มันมีการแสดงบนเวทีอยู่แล้วนะถือว่าประสบการณ์ทางพี่ก็เลยมาให้หลาน
แม่น ว้าวประสบการณ์
สะสมประสบการณ์ทางนี้เนาะ
แม่นอยู่ในสายประกวดแต่ว่าอีกบ่เกิน 2-3 ปีแต่ว่าคันได้กลับขึ้นมาอยู่นำอ่าวน้ำพ่อน้ำแม่หรือน้ำยาย แก้วเสียงเขาก็สิร้องเพลงก็สิมีประสบการณ์คันมีประสบการณ์ก็ไปหาประกวดร้องเพลงอยู่หม้องใดนี่อาจจะ นำถ้วยนำหยังขึ้นมาได้พี่น้อง คือเสียงดีว่าไงน้องเชอรี่เสียงดี
ก็ถือว่าค่อยหัดไปเนาะ
แม่น
เออ เพิ่นเป็นจั่งใดมาอยู่นำย่าเพิ่นมา
มันอยู่นำย่าย่าก็ แนะแนวให้ หัดร้องหัดรำ
อืม
เออก็ ให้หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆล่ะก็อาศัยย่าอาศัยพ่ออาศัยอาโจนี่ล่ะ เป็นผู้ผลักดัน ให้แกมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆแบบว่านางก็สิมีแก้วเสียง มาตั้งแต่แรก ถือว่าคันเราหัดไปอีกหลายๆปี3ปี4ปีก็สิโอเคอยู่ดอก การร้องการรำก็ถือว่าได้แน่แล้วเดะก่อนนั้นก่อนนี้ นางก็ว่าได้อยู่ แต่ว่าต่อไปเราให้มาเป็นตัวแสดงก็ บ่แน่ดอก เราก็ค่อยหัดไปล่ะก็อยู่ที่อาวโจ ผู้สิพาบุกเบิก
ครับโปรดิวเซอร์ครับโปรดิวเซอร์ทนายเอ
เออเป็นโปรดิวเซอร์ทนายเอ ผู้ผู้พาเฮ็ดเนาะ
ครับ ครับ
พาหัดพาร้องพาว่าเพิ่นก็สิเก่งไปดอก อนาคตไปหน้าก็สิถือว่าโอเคอยู่
ก็ฝากฝังไว้กับแฟนคลับนำ
ฝังไว้นำพี่นำน้อง
ให้ซอยสนับสนุนถือว่าเป็นลูกเป็นหลานซะเนาะ
นำแฟนคลับนี่ล่ะถือว่าเป็นลูกในบ้านหวานในสวนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ซอยเชียร์ซอย เป็นกำลังแรงใจให้น้องเชอรี่ประกายเพชรเพชรประกายเนาะ
เชอรี่ภัทรธิดา
เพชร อันนี้บ่แม่นเชอรี่บ่แม่นเพิ่นเชอรี่เพชรประกายบ่
บ่เชอรี่ภัทรธิดา
เชอรี่ภัทรธิดา
เอาเปลี่ยนใหม่บ่
ว่าซื้อใหม่เด้
อืม
เพิ่นไปเปลี่ยนชื่อใหม่เพราะว่าฮอดบ่บอกพ่อว่า
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นเอาเพชรนี่ติมันสิดี
พ่อ ภัทรธิดาพุ่นน่ะ
พัดกับเพชรที่มันเพชรนี่มันสิดีกว่าติ ฮะ
เพชรธิดานี่
คำว่าเพชรนี่มันเป็นเพชรเด้มันเป็นเม็ดเด้ เพชรนี่มันเด่นเด้เพชรอะ
ย่าสิว่าจังได๋ซั่นน่ะเพราะว่าบ่ทันได้ปล่อยเอาเด้เอานี่สิปล่อยจันนาแล้วครับนี่น้องเชอรี่นี่
เออม่วนอยู่เด้ แม่ ละว่าอันเชอรี่เพชรประกายมันม่วนแล้วเด้
อืม
มันเป็นเพชรอะ คำว่าเพชร
เดี๋ยวเด้อครับนี่ ตัวนี้ฝากเพราะว่าเพจนี่
คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ
นะครับนี่
ตะกี้กับสาวน้อยมิตรบ้านแพงเนาะ
ฝากกดติดตามเพจไม่ได้เด้อครับเพจลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี่ครับนี่ปักหมุดไว้ให้แล้วครับนี่ เนี่ยเร็วๆนี้เป็นวันจันทร์ที่4นี่แหละครับนี่จันทร์หน้าจะพบกับผลงานแรก ของน้องเชอรี่
ใครเปลี่ยนให้เพิ่นล่ะ
นะครับ
เพิ่นไปเปลี่ยนเอาเองติ
ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดขอเสนอ
มันแม่นบ่น้อเนาะ
ลืมข่าว cover โดยเชอรี่เพชรบ้านแพงเนี่ยครับเนี่ยเชอรี่พัทริดา นะครับเนี่ยติดตามที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเนี่ย
ผู้ใดพาไปเปลี่ยน
เพิ่นออกกล้องเพิ่นกัน สีหน้าสีตาเพิ่นได้อยู่เด้ ผู้กำกับบ่ได้บอกยากเด้เพิ่นมี acting อยู่ตัวประสบการณ์เพิ่น
ก็ค่อยหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ซอยให้ลูกให้หลานผลักดันซอยให้ลูกให้หลาน ให้เขาได้มีกำลังใจให้เขาได้ มีประสบการณ์มีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดัง
มีชื่อมีเสียงเนาะ
ให้ลูกให้หลานเขาได้เก่งไปพี่น้องเอ้ยขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาซอยเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ
ครับ
สนับสนุนน้องเชอรี่เพชรประกาย
ครับซึ่งน้องเชอรี่ตัวนี้ก็อยู่บ้านเขื่อนเนาะบ้านเขื่อนตำบล
ตำบลเขื่อน
เขื่อนอำเภอโกสุมพิสัย นะครับจังหวัดสารคามซึ่งห่างจากบ้านแพงนี่ประมาณ
10 กิโล
10 34 โล
บ่แม่น
โอ้หลายกว่านั้นอยู่
ว่า 17 18โล
17 18 โล นะครับนุ่มเอ็ดก็สิพ่อกันกับลูกตั้งแต่
ยามมาก
ย่ามมาย่ามนุ่มโจไปหับมาเนาะ หรือเพิ่นมาที
ทางเที่ยวกลับไปฮับอ่ยู่
มี การใส่เสียงมีการ ร้องเพลงต่างๆหรือกิจกรรมของใคร ลำเพิ่นอินดี้เรคคอร์ด นะครับเอาฝากหยังถึงแฟนคลับก่อนจะให้ฝากถึงลูก ไอ้นุ่มเอ็ดพอแท้ๆของน้องเชอรี่ครับฝากถึงแฟนคลับแน่
ฝากลูกก็ยังคือลูกคือเก่าพี่น้องแต่ว่าฝากขอฝากช่อง หนุ่มเอ็ดแพง
ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแล้ว ขอบคุณพี่น้อง
โอ้บ่เป็นหมื่นกว่าคนพุ่นบ่
เป็นหมื่นแล้วครับ
ติดตามนุ่มเอ็ดนั่น
หมื่นกว่าแต่ว่าหางเดียวหางมือมันก็ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดคลิปแน่ คันมีน้องเชอรี่มามื้อใดนี่เฮ็ดคลิปนี่บู๊พุ่งกระฉูดพี่น้องคนเบิ่งหลาย
โอ้บัดนี้หาคาได้มาเป็นดาราหลักเฮ็ดจังได๋
เป็นหมื่นกว่า หาคาได้มาเป็นดาราก็สิ
นี่
แกมเจ้าของไปแน่เรามีคลิปนั้นคลิปนี้ไปแกมไปเจ้าของไปแน่ก็ คันว่าคันน้องว่ามาเฮ็ดเป็นดาราหลักนำน้องก็สิได้มาเฮ็ดอยู่พี่ อยู่นำน้องอยู่ได้มาเฮ็ดฮัลโหล ไปเฮ็ดคลิปก็เป็นสิได้ไปทั่วนี่
เอาละเอาเดี๋ยวจะติดตามตอนต่อไป
ครับ
นะครับ วันนี้ฝากถึง เนี่ยคลิปนี้ถึงลูกสาวเนี่ยเอา
ก็คิดฮอดคือเก่า ลูกสาว ห้างเที่ยก็เว้าง่ายห้างเที่ยก็เว้ายากเด็กน้อยกำลังสิมึนเว้าง่ายพี่น้องกำลังสิเป็นตาฮัก กำลังสิเป็นตาดื้อ ห้างเที่ยพอบอกแน่ก็เสียแน่บ่เสียแน่แนวเด็กน้อยเนาะแต่ว่าอยู่ในยุคนี้เขากำลังสิเป็นตาฮัก ให้พี่น้องติดตามให้พี่น้อง ฮักนำผมผมก็ฮักลูกคือเก่า เพราะว่าบ่ได้อยู่นำก็ฮัก เว้าว่าไง ก็บ่ได้เลี้ยงเขามาแต่น้อยๆก็ได้เลี้ยงอยู่ประมาณ 2-3 ปีเนี่ยแต่ว่าบ่ได้เลี้ยงมาแต่ อยู่นำมาตลอดแต่ว่าห่างเที่ยก็โทรหาคิดฮอดพ่อคิดฮอดลูก กับพี่น้องโปรดติดตาม ก็แล้วกัน ชีวิตสิเป็นแบบใด สิมีรสชาติแบบใด ของน้องเชอรี่หรือของหนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงนี่ ให้พี่น้องโปรดติดตามในช่องใหญ่หรือช่องหนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงครับ
ครับเอาขอบคุณพ่อแท้ๆน้องเชอรี่ครับหนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงครับแม่สุภาพ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับเอา
สวัสดีครับ
คลิปนี้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาจะได้ก็ฝากแน่เด้ออีกครั้งครับนี่ฝากแฟนคลับแฟนเพลงไปกดติดตามนะครับเพจใหม่นะครับเนี่ยเป็นยูเพจเด้อพี่น้อง Facebook เด้อยูเพจเป็นเพจลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับนี่ นะครับความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับค่ายเพลงเฮานะครับเนี่ยเปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับน้องพลพลากรอันนี้ทีมเพลงครับว่าสิเป็น เนี่ยทีมเพลงในค่ายเฮาเลยครับนี่ อาจารย์จรขวัญชัยคนที่แต่งให้เคอรี่มาส่งได้บ่เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่งานแต่งคนจนของพี่มนต์แคนแก่นคูณแล้วก็รถบ่มีน้ำมันกับผู้นี้แหละครับนี่ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับเป็นคู่แต่งเพลงครับนี่ แล้วก็อาจารย์ไก่กีตาร์ครับนี่ผู้เรียบเรียงในค่ายเรา นะครับคนที่เรียบเรียงว่าสิเป็นห่อหมกฮวกดังๆหลายร้อยล้านวิวครับแล้วก็อาจารย์ตีนิติพลครับนี่คนที่แต่งเพลง โอดันบักแตงโมโอดันบักสมโอนี่แหละครับผู้แต่งคุ้ยเป็นหมันครับเนี่ยผู้นี้แหละครับนี่แล้วก็ยืนเคียงข้างกันครับ <laughs> ทนายเอครับ พี่น้องไปกดติดตามได้เลยครับข้อมูลความซื่นนี่ขอบคุณรายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรครับเนี่ยมอบโอกาสให้หนุ่มโจได้มาร้องเพลงนี้ครับนี่สู้เด้อพี่น้องสู้เด้อ ซึ่ง on air ไปแล้วครับนี่ตอนนี้คนเมืองเกือบ 200,000 คนชมแล้วครับ จากชั่วโมงบุนี่เพลงนี้ นะครับ
เมื่อโควิดร้ายเข้ามาบ้านเฮา เอาใจซอยสู่ไปนำกัน รวมแห้งรวมใจ
เป็นเพลงให้กำลังใจครับพี่น้องครับ
ตามมาตรการป้องกัน
เห็นว่าพี่น้องยุบเพจไปทองคำมาลำฟังเพชร
เด้อพี่น้อง
เป็นนะครับเป็นเพลงให้กำลังใจเพลงสั่นให้กำลังใจนะครับ
กักตัวและหัวใจ
เอานะครับไปพี่น้องไปกดติดตามอีกก็ได้นี่นะครับนี่อันนี้คุ้ยเป็นหมันครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องนี่อันนี้เพลงคุ้ยเป็นหมันครับช่องท่อนฮุกครับนี่ ละมันมันละมันละมันละมัน หลายคนบอกว่าไปหัดซ้อมเต้นไว้แล้วครับนี่
มันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมัน
มันละมันละมันละมัน
ควายอีพ่อเป็นมันควาย เจ้าเป็นมันมันละมันละมันละมัน
นี่
ละมันละมัน
อันนี้แฟนคลับรุ่นจูเนียร์จากประเทศออสเตรียครับนี่
เป็น
เพิ่นส่งมาเมียเพิ่นส่งมาให้ เพิ่นมักหลายเพลงคุยเป็นหมันปะนะอันนี้ขนาดว่าท่านนี่ปล่อยเพลงออกมาครับพี่น้องนี่ขอบคุณ1 วัน 100,000 วิวครับน้องพลพลากรนะครับนี่กดติดตามได้ที่ YouTube ช่องสาวน้อยแพงและติดตามเพจลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับแล้วก็คู่เพลงหลายๆคู่เพลง น้องเชอรี่ครับนี่วันที่4วันจันทร์หน้าครับ4 พฤษภาคมครับนี่พบกับ cover เพลงลืมคราว นี่อันนี้โปรดิวเซอร์ธนาเอครับแล้วก็ทีมเพลงเฮาครับนี่มึงเอาพี่น้องครับนี่ อันนี้กำกับ MV นะฮะกำกับ MV โดยท่านบอยอุเทนนะครับ ผู้กำกับหนังดังบอยสิบัวเทบานอีสานอินดี้ นะครับหลายๆละครหลายๆเรื่องนะครับ หนังหลายๆเรื่องกับผู้นี้แหละครับนี่ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมผู้กำกับทางด้าน MV แล้วก็ทางด้านภาพครับนี่มอบให้อาจารย์วิเลศ จันทเขตนะครับเนี่ย ผู้เฮ็ดโลโก้ซึ่งโอ้ถ้าเว้าถึง นะครับซื้อบ่ต้องพูดถึงครับ ศิลปินดังหลายๆค่าย นะครับ นี่นะครับทีมเพลงนี่ดนตรีผู้หนึ่งครับอาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอก นะครับนี่ผู้เรียบเรียงของทีมค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอีกครับนี่โอ้สิผลงานเพลงนางฟ้าสารวันเตยล่านาเฟสใจสิเพกับผู้นี้แหละครับนี่ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงาน ของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับนี่อาจารย์ไก่กีตาร์แล้วก็อาจารย์โน้ตคาริโป นะครับนี่คนที่แต่งเพลงกำลังมาแรงอยู่ผู้เดียวให้ชิน นะครับนี่ก็เป็นอาจารย์นักแต่งอินดี้วัยรุ่นกำลังมาแรงอีกคนซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นี่อาจารย์ตีนะครับนี่ผู้แต่งบักแตงโมแล้วผู้แต่งค่อยเป็นมันครับนี่อาจารย์อาทิตย์ศรีสุขคนที่แต่งเพลงขีดอันตรายแล้วก็เพลงสังวาของกิ๊กลุงนภาครับ อาจารย์จอห์นขวัญชัยอาจารย์ยุ้ยมนศักดิ์ นะครับนี่คนที่แต่งจากใจแฟนเก่าแล้วก็สันดานเก่าของกระต่ายแล้วก็เด้อเอียงดัง ของลำใจครับนี่แหละครับนี่เป็นหนึ่งในทีมเพลง100 ล้านวิวของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดซึ่งอยู่ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฝาก FC กดติดตามเพจลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนำในเด้อเอาคลิปนี้สำนีครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ